เอาละสวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอแก๊งฟันน้ำนม แล้วเราจะมาขอเขาเต้นกัน โดยที่ว่าเราจะไม่พูดอะไรเลยนะ ลองดูว่าน้องๆเขาคุยอะไรกัน น่าสนุกไหม แล้วก็จะได้เต้นกับพวกน้องๆ แก๊งฟันน้ำนมหรือไม่นั้น เรามาตามดูกันเลยครับ
ไม่แน่
เอาละ
ถ้าแอปเปิลทำกับข้าวเป็นแปลว่าแอปเปิลเก่งกว่าพี่
เรามาเจอแก๊งเด็กๆ
โอ้โหหนูเพิ่งทอดไข่เจียวเป็นเลย โคตรเหมือนเป็นเนี่ย
โอ้พี่ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยพี่โคตรบอกเลย
แก๊งเด็กๆบอกกัน
เหมือนปอยเลย
แก๊งนี้กี่ขวบกันน่ะ
ตอนนี้หนูทอดเป็นอย่างเดียว
แต่ตอน
นั่นแหละ
หัดทำกับข้าวตั้งแต่อายุ
แต่ บ้าน
เรามาเจอแก๊งเด็กๆนะครับผม
ว่า แมนเดอร์แบบแมนที่ยัง
แก๊งนี้กี่ขวบกันไม่รู้เนี่ย
เอ๊ะสกีหัวยังก็พอมีไม่ใช่
ยกให้สี่ปี
มาเดี๋ยวเราจะลองชวนเขาเต้นดู
อืม
เต้นเบ้าเต้นเบ้าเต้นเบ้าน้องๆ
โอ้โหจะตอบตัวขึ้นมาอีกแล้วเหรอ
อ๋อเขาจะต่อตัวกัน เดี๋ยวไปต่อตัวด้วย
ไม่ให้ขึ้นแล้วนะ ถ้าขึ้นเกินอีกหนึ่งคนมันจะ หนูจะขยับออกทันทีเลย
มันจะขยับออก
ทำไม อ่ะ
ไม่ห้ามขึ้นเกินสามคน
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้ขึ้นแล้วมันปวดหัวทั้งวัน
พี่ขึ้น พี่กระโดด กระโดดขึ้น
ให้แต่ผู้หญิงขึ้นผู้ชายไม่ให้ขึ้น
อุ้ยมีแต่ให้แต่เฮ้ย
อ๋องี้นี่เอง แต่ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
<laughs> ไม่รู้อ่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่อ่ะขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
อ้าวเต้นแล้วเต้นแล้ว คน
We could lay here underneath the river if you stay, if you stay.
เต้นนะครับผมสรุปแล้วเต้นด้วย3คนเลย อีกคนนึง
คือมันเต้นแบบไม่มีเพลงอ่ะโอ้โห
โอเค
จินตนาการเอาก็ได้ว่ามันมีเพลง
สรุปว่าอันนี้สำเร็จนะ โอเค
โอ
พี่ก็
โอเ
เค
อยากมีหัวใจ
ค
เยอะเยอะ